สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพุธที่ 8 พฤษภาคมอยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้มวยไทยพลังใหม่ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเปิดหัวความมันคู่แรก ปากพนังกับทางด้านของเจ้าสัน ปากพนังกับทางด้านของเจ้าสันนะครับคู่นี้แก้มือล้างตา ไฟที่ผ่านมาต่อยกันที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬาทูปะเตมีดอนเมือง วันนี้ยกมาที่ราชดำเนินเปิดหัวนะครับคู่นี้ไฟที่ผ่านมาต้องบอกว่าไฟแลบฝุ่นตลบเลย ต่อยเสร็จเนี่ยออกได้3หน้าต่อยเสร็จออกได้3หน้า ซ้ายหน้าขวาหลังด้วยกันทั้งคู่ซ้ายหน้าขวาหลังด้วยกันทั้งคู่นะครับรูปร่างโครงสร้างพอกันนอกได้ในดีมีเหมือนกันทุกอย่างนะครับมีเหมือนกันทุกอย่างนะครับไฟที่ผ่านมาเจ้าสันพลิกชนะมานะครับพลิกชนะคะแนนทางด้านของปากพนังต่อแย้มสวน นะพลิกชนะมาแบบสนุกเลยอะทางด้านเจ้าสันเปิดเกมเป็นฝ่ายเปิดเกมท้าดวลชวนทะเลาะเปิดเกมท้าดวลชวนทะเลาะ ต่อยเสร็จเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะออกใครเลยนะครับแต่ว่าวันนั้นกรรมการชูเจ้าสันนะครับใกล้เคียงเจ้าสันมีศอก วันนี้ต่อยกันมาอีกทีหนึ่งเปิดหัวคู่แรกให้เล่นซื้อขายซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาขายไปได้ตังค์แต่ถ้าถามว่าผมชอบใครผมก็ต้องออกเจ้าสันเคยชนะมานะครับแล้วเจ้าสันเนี่ยต่อยถูกส่งกรรมการล่ามเนินชอบ เป็นมวยเปิดเกมนะครับเป็นตัวเดินเปิดเกมท้าดวลชวนทะเลาะแล้วก็มีศอกเสริมด้วยมีศอกเสริมด้วยนะครับแต่ว่าใกล้เคียงคู่ขี้มากนะครับใกล้เคียงคู่ขี้มาก คู่ที่2ซันวันของโอม MBK ตัวนี้เก่าเกมกระดูกดี ซันวันของโอม MBK นะครับหรือว่าแสนเมืองเล็กนครศรีเก่าเกมกระดูกดี หลากหลายนะครับครบเครื่องเหลี่ยมดีลีลาเชิงชกฉลาดเพียงแต่ว่าช่วงชกเป็นรองนะครับ ช่วงชกเป็นรองแล้วก็วันนี้ลดน้ำหนักเยอะ เมื่อเช้ามาลดน้ำหนักเยอะถึงได้เปิดเป็นรองนะครับ เจ้าซันนะครับเจ้าซันไม่ใช่เจ้าซันดิซันคู่แรกกับเจ้าซันคู่ที่2เนี่ยซันกับสลาวุธ ทางด้านของซันวันของโอม MBK หรือว่าแสนเมืองเล็กนครศรีเดิมเนี่ยตัวนี้รอบจัดมากนอกได้ นะครับในดี และเป็นมวยที่กล้าออกอาวุธนะครับแข้งขวาหมัดขวาอาวุธเยอะกว่ามีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างกระดูกการผ่านมวยก็ดีกว่าเพียงแต่ว่ารูปร่างช่วงชกไปลองแล้วก็ลดน้ำหนักเยอะต่อยกับใครสลาวุธสอสุนันท์สลาวุธได้รูปร่าง ได้เปรียบนะครับแล้วก็สลาวุธเข่าดุดันสลาวุธวันนี้ต้องลุ้นที่วงในเลทเปิดมาเป็นต่อลองเจ้าซันมาก่อน ลองเจ้าซันมาก่อนนะครับคู่ที่2ลองเจ้าซันมาก่อนลองเจ้าซันนะครับเจ้าซันคราวที่แล้วต่อยกับปอเช่ปอเช่ก็รูปร่างเหมือนสลาวุธนี่แหละ ไม่ใช่เจ้าซันซันเนี่ยเตะขาดท่อนเลยซันวันของโอม MEK แม่เจ้าซันกับซันจำสับสนเลยนะครับคู่ที่2ของมวยไทยพลังใหม่วันนี้ลองซันมาก่อน ส่วนคู่ที่3ยอดศิลาก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องบอกว่าฝีมือเจอฝีมือรุ่นพี่กระดูกดีกว่าเมทีดังมาก่อนเลทเปิดใครต่อรอง ส่วนทางด้านของยอดศิลาของเสียชายช.5 พยัคฆ์ ผลงานที่ผ่านมาวันจันทร์2วินเมื่อวานนี้ที่รังสิตชนะ1แพ้1วันนี้ยอดศิลากับทางด้านของเมทีเมทีก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่า33 ปีเก๋าเกมกระดูกดีรุ่นพี่ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่ามวยขวาตีนซ้ายหน้าได้ แล้วก็กลับมาเคลื่อนไหวกลับมาหายใจไปแล้วคราวที่แล้วต่อยกับยอดกตัญญูต่อยเสร็จเนี่ย ต่อยเสร็จเนี่ยออกได้3หน้าเหมือนกัน ยอดกตัญญูแต่วันนั้นต่อยที่จิตเมืองนนท์เขาชูยอดกตัญญูนะครับเขาชูยอดกตัญญู วันนี้ต่อยกับยอดศิลา ต่อยกับยอดศิลาคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องบอกว่าให้เล่นซื้อขาย เขาบอกแบบตรงๆอ่ะให้เล่นซื้อขายยอดศิลาจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายฉาบฉวยสวยงามนะครับสมองดีลีลาผิวแต่ว่าฟอร์มไม่มีนะครับที่ผ่านมาแพ้มาตลอดล่าสุดไปแพ้พีรพัฒน์ที่ศรีสะเกษก่อนหน้านั้นแพ้ฤทธิเดชต่อยกับฤทธิเดชเนี่ยช้ากว่าฤทธิเดช2 สเต็ป2จังหวะเลยนะครับวันนี้คู่ขี้ชิงจังหวะนะครับ วงใน เมธีตีได้ไหมนะครับเมธีตีได้ไหมเมธีเนี่ยเป็นมวยที่ขยันนะวัย33ปีเมธีเป็นมวยที่ขยันผมชอบเมธีแต่ว่าเล่นซื้อขายนะเล่นซื้อขายแต่ถ้าถามว่าชอบใครผมชอบเมธีผมชอบเมธีนะครับคู่เอกเพชรศิริชัยกับทางด้านของเพชรศรีนินคู่นี้เล่นง่ายเพชรศรีนินนะครับเหลี่ยมดีลีลาผิวเจ้าเล่ห์ ต้นไปก่อนแน่แต่รุ่นปลายแล้วก็เพชรศรีนินที่ผ่านมาหายไปนานที่ผ่านมาหายไปนานนะครับครบเครื่องหลากหลายแต่หายไปนาน ส่วนเพชรศิริชัย เสือผืนเดียวกับทางด้านของไอ้อะไรนะที่ต่อยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะเพชรสามโคก เพชรศิริชัย เตะเข่าในเหนียวเพชรศิริชัยเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับได้ลูกแข็งแรงแล้วก็ลุ้นที่วงในเพชรศิริชัยเพียงแต่ว่าน้ำหนักที่ต่อยวันนี้อาจจะไปลองทางด้านของเพชรศรีนินเพราะต่อย138เพชรศิริชัยที่ผ่านมาต่อยอยู่135 36ตรงเนี้ยแต่ว่ารูปร่างไม่เสียเปรียบ ชอบเพชรศิริชัยรอลุ้นปลายๆนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านวันนี้นะครับส่วนตัวที่ชอบมากที่สุดของวันนี้ก็คือหยกพยัคฆ์อยู่ที่รอบที่2นะครับหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนตัวนี้เจ้าเล่ห์มากผิวมากสายจัดมาก นะก็นี่คือมวยรักมวยชอบนะครับที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านวันนี้เดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดครับ